โอเค วันนี้เราจะมารีวิวการกินขนมปังบาเกต ว่าวิธีที่ถูกต้องเขากินกันยังไง อันดับแรกแกะออกมาก่อน แล้วเราก็ หยิบจุ่มนม แล้วเราก็ กิน อืม อร่อย นี่คือการกินขนมปังบาเก็ตที่ถูกวิธี สงสัยตั้งนานว่ากินยังไง อร่อย อร่อย ทีนี้ทุกคนรู้วิธีกินแล้ว อย่าลืมไปซื้อหาซื้อได้ตามแมคโครทั่วไป แล้วลองไปทำกินดูสุดยอด คราวหน้าจะมารีวิวใหม่ว่าคอยติดตามว่าจะมารีวิววิธีกินอะไร เฉียบ